โอ้วันนี้สวัสดีครับคุณเอลวิสครับ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอลวิส
โอ้ นะครับมิสเตอร์เอลวิสนะฮะเดี๋ยวคุณลองลูกเป้าดูนะฮะโชว์เว้ยคุณโชว์ความสามารถพิเศษอะไรได้บ้างครับเนี่ย
อ๋อรูปเป้าแล้วก็ moonwalk เลยครับ
โอ้ยังไงครับ
ดูแล้วครับ โอ้
โอ้โห moonwalk โคตร เทพเลยครับ
walk moonwalk ครับ moonwalk
โอ้ แม่งโคตรล็อก
แต่นี่ moonwalk แบบพิเศษครับขาไม่ขยับเลยครับ เป็นไงครับขา
อ๋อนะครับ นะโอ้โหส่วนวันนี้คุณจะมาโชว์เข้าเรื่องดีกว่าครับ วันนี้คุณจะมาโชว์วิธีการอะไรเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อผ่านลวดหนามปีศาจครับ
นะครับโอ้ยนี่มันหนามปีศาจนะครับเนี่ยหนามปีศาจนะครับเนี่ย คุณจะผ่านไปได้ไงอุ้ยเฮียประตูหนีบ
เออใช่
นะครับได้จะมาโชว์วิธีการผ่านลวดหนามนะครับ ผ่านลวดหนามที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดนะครับเนี่ยซึ่งไม่ใช่ง่ายๆเลยที่เราจะผ่านไปได้เลยนะครับสุดยอดครับมีคนเข้าไปที่นี่แล้วไม่มีชีวิตกลับมาหลายคนมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ แรงดึงดูดสูงมากครับ ไม่เคยมีใครรอดชีวิตกลับมาสักคน
โอ้โห นะครับซึ่งวันนี้เรามีผู้กล้ามาแล้วนะครับนี่คือผู้กล้าของเรานะครับคือผู้กล้าของเราจงดูไว้นะครับ
ครับผมมิตรผู้กล้าครับ ผู้กล้าผู้กล้า
โอ้ประตูหนีบ
อ้าว
ประตูหนีบ
ตากล้อง
ตากล้อง
ซันตาคลอสซันตาคลอส
โดนประตูหนีบตายครับไม่
ซันต้าเป็นไร ไปแล้ว
เอาละนะครับคุณเอวิสเอาเลยครับคุณได้เวลาโชว์แล้วครับ
ครับ
วิธีแรก
เป็นแค่คนครับ
เป็นไงครับ ต้องใช้วิธี
นี่ครับ
moonwalk ไปเหรอครับ
moonwalk moonwalk ไปครับดูนะ
moonwalk ยังไงครับ โอ้โห
walk moonwalk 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 ครับ
โอ้แม่งโคตรเทพเลยครับพี่แม่งโคตรล็อกโคตรล็อกโว้
โอ้ไม่โดน
โคตรล็อกล็อกล็อก
แต่คุณต้องหันไปทางเดียวไม่งั้นโอ้จะเป็นอย่างนี้ครับโอ้ไฟไหล
นะครับวันนี้เอวิสเขาจะมาโชว์วิธีการข้ามหนามพิเศษแล้วครับเอามาเลย
เฮ้ย
โอ้มึงรีบตายไปไหน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะครับวันนี้คุณเอลวิสเขาจะมาโชว์วิธีการแรงดึงดูดนะครับวิธีการผ่านเส้นแรงดึงดูดนะครับเอาไปเลยครับโชว์เลยครับวิธีแรกเป็นยังไงครับอ๋อ
นี่ครับสไลด์
moonwalk นะครับ moonwalk ไปใช่ไหมครับโหแม่งโคตรล็อกเลยพี่
ใช่ครับ ล็อกไหมครับล็อก
โอ้โคตรล็อก
โอ้ อ้าวลืมตัว
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ครับเมื่อกี้ล็อกเกินไปนะครับมาโชว์ครั้งที่สองนะครับเปิดมาแล้วครับ
นี่อีกวิธีหนึ่งคือวิ่งลุยไปครับ
ไปแล้วครับ วิ่งลุยเลยครับ
ว้าย
โอ้ยวิ่งลุย
อุ้ย อย่าดึงกูอย่าดึงโอ้ยโอ้ยรอดรอดรอดแล้วรอดแล้วโอ้ยรอดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้ยเทพเทพ โอ้ยพี่ โอ้ย โอ้พี่ไม่ได้ไปได้ครับเนี่ย
เอาตาคุณลองคุณลองมั่งนี่ครับ
จะไปครับ
มิสเตอร์ซันต้าครับ
มิสเตอร์ซันต้าครับโอ้ยยาวอีก
เอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรผมขออีกตาผมขออีกตา เอาไปแล้วฮะโอ้โหพี่
ดูท่าเดินดิ
เดินแบบโคตรล็อกเลยอะพี่
10กะโหลกไว้แล้วครับ
โอ้ไปเลยสิปุโดกผมเอามั่ง
เอ้ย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 
เอา เอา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 
เอ้ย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 โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เอาคุณโดนประตูหนีบ เอาไปครับ
ตรงประตูนี้
แบบล็อกล็อกไปเลยโอ้ชาวล็อก
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวล็อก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 
ชาวล็อก ล็อกล็อกล็อก
โอ้ตายโอ้
อ้าวเกิดตรงนี้
ไปเลยครับ
เฮ้ย โอ้ ถามหามาเลย
โอ้มาแล้ว
คืออ้าวอีก
เกิดมาแล้วตาย โคตรล็อกเลยเฮีย
เจ๋วไหมล่ะ
โอ้พี่ครับมาแล้วครับพี่เอวิสพี่เอวิส
ไปเอาแม่งเลย
นี่พี่เอวิสโชว์พี่เอวิสโชว์แล้วโอ้พี่เอวิสเครียด โอ้เครียดเครียด
โอ้ยมึงพังซะเฮ้ย
โอ้ ว้าโอ้โหไฟไหลไฟไหลไฟไหล
อ้าว อะไร
โอ้เทพอะผมบอกมั่งโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวทำไมกูเกิดตรงนี้เนี่ย
เราเดินซิกแซกซิกแซกซิกแซก ซิกแซก อะไรวะทำไมมันยากจังวะ
ต่อยดูกูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ะเอ้ยทำไมวะ
ยืนนิ่ง ตายสูงจังครับ คุณนี่ชอบตายที่สูง
งั้นผมเอานี่อย่างนี้ดีกว่า นี่รอแล้วรอแล้วรอแล้วนี่จะใช้วิธีชาวล็อกนะครับเนี่ย ชาวล็อก
ดูผมนี่
กูล็อกครับกูล็อก
ก็
นี่ครับยังไม่ตายครับโคตรล็อกเลยโอ้โหพี่โคตรล็อกวันนี้ครับพี่ โอ้ยโคตรล็อก
สวัสดีครับ ล็อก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 
อ้าวไปเชียร์เนี่ย
ล็อกครับ
ครับไปแล้วครับ
ล็อกไม่มีวันตายครับ
เราไอ้มาตายเฮ้ยเฮ้ยคือ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีดอก
ไอ้เหี้ยเอ้ยตามมาครับตามมาครับ
ไปแล้วยา
หันหลังเฮ้ยเฮ้ยอย่า
ย โอ้ย กระสุนเปลี่ยนวิถีโอ้ยโอ้ยอย่าดึงกู
โอ้พีเอ็มวีของเราแม่ง
อ้าว
ใส่ เฮ้ยอย่าจะโอ้โหโอ้ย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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วครับ
เอวิส
คุณเอวิส โอ้เอวิสมันไปก่อนใครเลย
เอวิสเทพครับ เอวิสเทพโอ้ย
เอวิสเอวิส
เฮ้ยโอ้
เอวิสแม่งเสือกตายตอนจบ นะครับตอนนี้เรากำลังมาเราข้ามมาได้แล้วใช่ไหมตอนนี้เราก็ต้องเดินกลับไปนะครับพอไปก็ต้องมีขากลับด้วยนะครับ
ใช่
โอเคครับเราจะให้คุณเอวิสเจ้าเก่านะครับเดินกลับไปก่อนนะครับ ไปเลยครับซึ่งมีแรงโน้มถ่วงสูงมากอุ้ย อ้าวคุณเอวิสหัวขาดไม่เป็นไรครับถึงแล้วหัวขาดเราก็เป็นชาวล็อกได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับโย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 
โอเคครับว่าเราล็อกเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัว1 2ไปเลยครับ
ไป
โอ้ยแรงโน้มถ่วง
เฮ้ย เฮ้ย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 คือ
โอ้ยโอ้ย
อ้าวเป็นชิ้นเลย
โอ้เป็นชิ้นเลยครับเนี่ยเอาเลยครับไปเลยครับ
เฮ้ย จุดไฟไปด้วยดีกว่า เบิกทางเบิกทาง
นี่จุดไฟไปด้วยโอ้โหโคตรล็อกเลยพี่
นะ ตายไวกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
ไม่ผ่านนะครับ มันล็อกอย่างเงี้ยผมเป็นคนจุดให้นะฮะ เอาไปเลยครับนี่โคตรล็อกเลยพี่เอาเลยครับพี่
โอ้ โกลเดอร์ ล็อกเกอร์
ล็อกล็อกล็อก เฮีย โอ้เมื่อไหร่จะได้ไปครับเนี่ย
มิสเตอร์ซานต้าตามคุณบ้างครับ
ตามผมแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหเชื่อโอ้เชื่อเหรอ
อย่าเล่นกู
โอ้โหแม่งติดไฟด้วยไฟแรง สันตามไปแล้วครับโดดไปครับตบประเทศ
เออ ไม่มึงตายเป็นตัวกูตายเป็นชิ้นวะ
ไม่ได้ครับ
ดู
คือดู อีเหี้ยโอ้ยเหี้ย
เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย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  นั้นต้องใช้วิธีโบราณโบราณของเอลวิสครับ บอ
เอ้ยเอ้ย
มิสเตอร์ซันต้าตายตอนจบเหรอครับ
โอ้เอ็มวิทเอามั่งเอามั่งเอามั่ง โหแม่งโคตรเท่เลยพี่เอามั่งเอามั่ง นี่
เอ๊ะ
เอา ดูคุณเอ็มวิท
บอกเป็นไงครับเจ๋วไหม
รู้โอ้โหโคตรเทพเป็นโคตรเทพโคตรเทพ
ไม่โดนเห็นไหมครับไม่โดน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่โดนหรอกเออไม่โดนหรอกเออไม่โดนหรอก
ยังไม่โดนแล้ว
โอ้เอา
ไอ้เหี้ย โอ้แม่งโคตรหาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งนิ่งๆอยู่แม่ง แบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เมื่อกี้ทำอย่างเงี้ย ไม่โดนหรอก ไปเร็วไปเร็ว
ไปไหม
ไปเร็ววิ่งเร็ว speed high speed อินเทอร์เน็ตโอ้โห
ไป
TBB speed อินเทอร์เน็ต go let's go let's go
เออนี่ต้องกระโดดต้องกระโดดจากสูงสูง
เอาชิบหาย เอากูตายแล้วมาโอ้โห let's go it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด นี่ครับชาวล็อกครับวิธีการไปแบบชาวล็อก นี่โอ้โหชาวล็อกที่ผ่านอ่ะเอ้าไอ้บ้า
ไอ้
แล้วเมื่อไหร่จะได้กลับครับเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
เอาละครับเอาดีๆนะครับ
ก็รอหัวผมงอกมาก่อนถึงจะได้กลับ
อ๋อ
อ๋อมันต้องใช้สมองคิด นี่มันไม่มีหัวเลยไม่มีสมอง
อ๋อครับเข้าใจครับ
เลยโง่อยู่อย่างนี้เออแบบเป็นไงแล้วเป็นชิ้นเลย
นะครับผมจะถ่ายจากทางนี้นะครับผมจะถ่ายจากตรงนี้อ้าวเฮีย คุณจะไหนครับเนี่ย
นี่ครับ ผมงอกมาแล้วครับ
นี่โหโคตรเท่เลย
ครับ
วันนี้คราวนี้มิสเตอร์โมอี้นะครับมิสเตอร์โมอี้
หมอย โมอี้ครับมิสเตอร์โมอี้
เขากำลังจะโชว์วิธีการข้ามมาด้วยความยากลำบากนะครับโอเคครับเชิญเลยครับ
ครับแบบชาวล็อกครับ
ชาวล็อกโอ้โหพี่
อุ้ย
โคตรล็อก
โอ้ โห
โอ้
โอ้ไม่โดนครับไม่ไง
โคตรล็อก อ้าว กูตาย เฮ้ยเดี๋ยว
ไปที่เดียว
เพิ่งเดี๋ยวเอาละนะครับคราวนี้คนต่อไปเขาจะมาโชว์แล้วครับโอเคครับออกมาเลยครับ
ครับผม
โอ้คุณโมอี้อ้าวคุณโมอี้เจ้าเก่า
โอ้ยอีครับ โอ้ โอ้เดอะซันครับดู
เอาละครับคุณโมอี้เขาจะมาโชว์แบบล็อกๆ
ไป โอ้ยอย่าดึงกู
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห ใส่ลอยฟัง ไอ้สัสมาแล้วครับคุณโมอี้ครับ
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงโอ้
โอ้โหเวลาคุณจะผ่านมาได้ครับเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ หัวมันมีแต่หมอย
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหโคตรเทพเลยพี่โคตรล็อกเลย
มาแล้วเอ้ย
เอ้ยไหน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 
โอ้ย
โอเคครับผมไปกับคุณครับไปเลยครับนำไปก่อน
โอเคครับ
อุ้ยเฮียประตูหนีบ ไปเลย go go go
ไป โอ้
go
ย ดึงกูเอ้ย
อย่า อย่าดึงกูโอ้โห
จะดึงกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้า
ไอสัตว์มันจะผ่านไปได้วะเนี่ย เอชีคือโมลายมวยมวย
เอ้ย เอ้ย
วิธีการผ่านได้ต้องร้องเพลงชาติก่อนนะครับ
อ๋อไม่ใช่
วิธีการผ่านมันโอ้
เป็นสัญชาติเอ้ยวิธีการผ่านครับต้องร้องเพลงในท่านพร้อมกับโยกไปด้วยนะครับ
โอ้เหรอครับไหนครับโชว์ครับ
ดูแล้วครับ หนึ่งสองสาม ยอ
โอ้พี่แม่งโคตรล็อก สองสาม เอ้าเฮ้ยพี่ทำงั้นไหมอะ
กูรอ
โอ้โคตรล็อกเลยพี่ อ่ะวันนี้นะครับคุณมิสเตอร์ดูดาเขาจะมาโชว์วิธีการขึ้นบันไดแบบขั้นเทพนะครับแบบร็อกร็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
ร็อก ครับ
โอเคครับ นะครับคุณโชว์วิธีการเลยครับขึ้นบันไดแบบร็อกร็อกครับสไตล์ร็อกร็อก
ดูนะครับดูให้ดีเพราะมันแปลกใหม่มาก
นะครับ
คือหลายที่ไม่มีใครเคยทำมันได้มาก่อน
นะครับ
ดูนะครับ ถือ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 ดูขาผมสิครับ
โอ้โห
ยิกเลยยิก
โอ้โห โอ้โหพี่ทำได้ไงอะ
โอ้กูล็อกไง
นะครับยังไม่พอแค่นั้นนะครับวันนี้มิสเตอร์ดูดาเขาจะมาโชว์วิธีการเดินข้ามสะพานแบบร็อกร็อกกันนะครับวิธีการทำยังไงครับ
วันนี้มันโยกมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้น เราต้องหาวิธีการเดินแบบให้สะพานไม่โยกคือเราต้องสไลด์ไปนะครับ
สไลด์ไปเหรอครับยังไงเหรอครับ
ดูสิดูแล้วครับ
โอ้
โอ้ สะพานไม่โยกเลยเห็นไหมครับ
โอ้
นิ่มมากเลย
เท้าไม่ขยับด้วยโอ้ทำได้ไงเขาเนี่ยเอามั่งเลยว่ะ
เจ้า โอ้โห
โอ้
เป็นไงครับ
โอ้สุดยอดมากครับดู
รูสไลด์ถอยหลังก็ได้นะครับ
ไหนครับ
<laughs>
โคตรล็อกเลยพี่
เอาไปสิบโลก
โอ้วันนี้คุณจะมาโชว์อะไรวะเนี่ยครับเนี่ย
วิธีการใช้เลื่อยแบบล็อกล็อกครับล็อกสะใจ้
โอ ใช้เรื่องแบบวิธีชาวล็อกเหรอครับเนี่ยทำยังไงครับ
ครับผม ดูนะครับ เพียงแค่คุณมองไปบนฟ้าครับแล้วก็นั่งลงแค่นั้นแหละครับ
โอ้
สไลเดอร์ครับ
โอ้พี่แม่งโคตรล็อกล็อกด้วยล็อกด้วย
ล็อกด้วยกันมา ล็อกล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
ฮาวเวอร์เอามา อุ้ยไปแล้วไปแล้วนะครับนี่คือการข้ามเขาวงกตนะครับ เขาวงกต โอ้ตายพร้อมกันเลยเฮีย
มึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยปืนไฟดันปืนไฟดัน
เอา
ไอ้ควาย ไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยไม่ได้วะ go โอเค go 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 โอ้มันดันไม่ได้วะอ๋อต้องยิงงี้ยิงงี้เอาประตูรีบตายอีกไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตาย
โอ้ยเหี้ยจังไรวะ หมดแล้วโอ้ยเร็ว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  ไปเร็วไปเร็ว
หมดแล้ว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 ไม่เกือบ คน
ดูกูดิ
อ้าวผ่านแล้ว
ดูกูดิ
เอาเป็นชิ้น เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งอ้อมตาย เอ้ยดันไว้แล้วไปเร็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 ว
อย่าอย่า
เออเร็วไปเลยไปเลยไปเลย คันเทพอะไรเหี้ยดิวโอ้คันเทพคันเทพคันเทพ โอ้ยเหี้ย
เอาประตูไม่เปิดเว้ยดูไม่ได้
ไม่โอ้รอดครับรอดครับ เนี่ยตรงเนี้ยมึงต้องโดดเด้งๆให้มันเป็นคำว่า Serious Sam อะ เริ่มจากตัว S ก่อนถ้าเกิดมึงกดผิดและไอ้หนามข้างบนมันจะเลื่อนลงมา
อะไรวะไม่เข้าใจ
เนี่ยมึงต้องเหยียบคำว่า Serious Sam อะเข้าใจปะ
อ๋ออ๋อ
ทางดูข้างล่างเด เอาไงเดี๋ยว
เออ
ไปเลยมึงไปเลยตัว S ก่อนตัว S ก่อนนะ S S S แล้วก็ E เดี๋ยวกูบอกให้
โอเค
ไปเลยไปเลย
เอ็ดอยู่ไหนวะเลงก่อน ตรงนั้นสินะ ตรงนี้
ห้ามโดดกลับมานะมึง <laughs> จะได้ฮา
อุ้ยโอ
S
้
เอ้ยลงผิดแล้ว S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 
เอส อ้าว
E E E ไอ้เหี้ย
เฮีย
E
เฮ้ย
R R R R
เฮ้ย
R R R ไอ้สัสไอ้สัส R
เฮ้ย ยอ กินเลย
โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้สัตว์เมื่อกี้